คือมันเป็นรูปชักชวนค่ะทุกคน เขาเรียกว่ารูปชักชวนเนาะ มาโชมาโชมาโช อย่างเช่น ไอมาโช ก็คือมาเจอกันเถอะอย่างเงี้ยเนาะ มาเจอกันนะ แล้วเจอกันนะ คือชวนมาเจอกันเงี้ยเนาะ ไอมาโช สตาร์ทชิมาโช มา มาเริ่มกันเถอะ มาสตาร์ทกันเถอะ อะไรเงี้ยเนาะ ฮาจิเมมาโช มา มาเริ่มกันเถอะ อะไรเงี้ยเนาะ กัมบาริมาโช กัมบารุ มาจากคำว่าพยายาม หรือสู้เนาะ กัมบาริมาโช แสดงว่าเราชักชวนเขาทำไมนะ เฮ้ย เรามาพยายามไปด้วยกันเถอะนะ นั่นหมายความว่าข้างบนกับข้างล่างนัยยะต่างกันคือข้างบนน่ะไม่มีฉันคนพูดอยู่ในนั้น แต่ข้างล่างมีตัวคนพูดอยู่ด้วย หมายความว่า เฮ้ย เรามาสู้ไปด้วยกันนะ เฮ้ย เรามาพยายามไปด้วยกันนะ มันดูเก๋กว่ามากกว่า ถูกปะ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าในบริบทฉันไม่ได้ไปทำสิ่งสิ่งนั้นกับเธอนะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนเรากำลังจะไปสอบ หรือเซเซแต่ก็ได้เซแต่เป็นคนสอนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม สมมติพวกเรากำลังจะไปสอบภาษาญี่ปุ่นเงี้ย อ่า น้องดักซังดักชาโด